เธอ
02 ค่ะ เป็นความ Pretty Ruby นะคะ สีแดงสดให้ความรู้สึกมีความชีวิตชีวา เป็นสีชมพูลิ้นกระต่ายค่ะ
อันนี้01อยู่นะ อันนี้คือ01
01 จะให้ความลูกคุณหนูดูแพง
อ่อนๆทุกคนขอลงเท้าได้ปะ
ลงเลย
คือชอบหัวแปรงเขาอะ
เหมือน
สวยอะ
ลิ้นกระต่ายเอ้ยโด
เหมือนเลย
คือแบบทาแล้วปากฟูอะจริงๆ
หมดเลยอะ
วันนี้
เอ้ย ได้ 02มา
อุ๊ย 02ค่ะ ตัวนี้
02 02
02จะให้ความปากแดง
ถ้าเป็นเครื่องสำอางกรุณาส่งมา2ชุดนะคะ
แรงมาก
นายอีฟช่วยดิมีคนช่วยแกะดิลิปพี่ไม่มี
มา
เร็วๆช่วยกันช่วยกันก่อแกะโมเน่แกะ
อ่ะช่วยกัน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 
แกะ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 
ไม่เอา
โมเน่
โมเน่พ่อไม่ให้พูดแล้วนะคำว่าไม่ได้อ่ะ
อันนี้03พี่เมย์ 03
แกะโมเน่แกะโมเน่เยอะๆ
คุยแรงมาก03ก็หมด
อ้าว
แกะให้
เข้าใจไหมเนี่ยพ่อบอกไม่ให้พูดคำว่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
02ค่ะอันนี้02นี่เลย
ว้าวสีชมของโมเน่สวยมาก
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ขายเลยนะ
แก ว้าวสวยมาก
อันนี้
ไม่เหลือ
อด
ตอนนี้สวอตได้1401แล้วทุกคนเขาให้1 แถม1 มา
แล้วหมด แล้วหมดด้วย
ใช่ พี่ๆดูชาร์จสีก่อนได้นะพี่ๆดูชาร์จสีที่ถูกตาต้องใจก่อนได้นะคะพี่ๆนะ ตอนนี้เกิดการแบบแม่ค้านี่อยู่
แล้วเขาส่งมาเซตเดียว ถามหน่อย
ไม่
อันนี้กล่องทิ้งกล่องทิ้ง
ลูกค้าหมดอดละตอนนี้
อันนี้แกะไหมแกะไหมเดี๋ยวบิ๊กเอาไปอีกแกะเถอะแกะเถอะบิ๊กอย่าเอาแม่จะแกะโมเน่
เจ้าของแบรนด์ลบอันนี้ด้วยนะคะ
ส่งแมสมาทันไหม
ส่งแมสทันไหมคะ
เฮ้ยแล้วแต่ละสีเขาอะเธอดูดิ
ไม่
ลูกค้าบอกกดมั่วๆสั่งไปก่อนใครอยาก
มั่วๆไปก่อนเลยเหรอมึงสวอนได้สีเดียวเนี่ย
สวยทุกสีอะแค่นี้เอาตรงๆสวยทุกสี
เอาเบอร์ที่3ลงไป08 08รีบทารีบทา
08 จะให้ความเซ็กซี่
ดูแปรงนะ
ไม่ได้
อันไหนได้บ้างอ่ะหนูพูดมา
เอาสีเขียวสีเขียวสีเขียว
ไม่ได้ไม่ได้
คือโมเน่ชอบทุกสีโมเน่ใช้ทุกสีเอาแค่นี้
แล้วดูปากว่าซีซีแล้ว
อันนี้ไม่ได้แม่อันนี้ไม่ได้
แม่ไม่เอาแล้วอันนี้ของโมเน่เห็นไหมส่งมาใหม่
จุ่มไหม
แจกแจกแจก
1แถม1
อันนี้เขามีความกิมมิกอยู่อย่างหนึ่งพี่เมย์เขาจะให้จุ่มอันนี้คือ โมเน่จุ่มไหม
จุ่ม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 
จุ่มอันนี้ดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวยิบสวอตนะ
วะ ดูดิ
เบี่ยงเบนความสนใจ
ไม่ได้
จะหมดเวลาจะหมดเวลา
อ่ะดูจุ่มหนูจุ่ม อิฟช่วยจุ่ม
อ่ะ
หนึ่งอ่ะมาจุ่มพร้อมกันแกะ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 
มีจุ่มทุกอันมีจุ่มทุกอัน
อ่ะ
เออพี่บี้มาเลย
มี
จะใครจะได้ secret
เธอหนึ่งหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
ไม่เหนียวปากน้ำลายไม่ยืดสวยนี่คือแบบ ฉ่ำวาวที่ถูกต้องในแกทาสีหนึ่งเพราะแก matte อยู่ตอนนี้ ว้าว
จ๋าอยู่นั่น
ก็จะมีมาแบบนี้ด้วยอ๋อ
อ่ะ นั่นอีฟลงเบอร์02
เดี๋ยว
02แดงไปเลย
ดูหนังมันน่าอยู่ไหน
เฮ้ยตอนนี้เหมือนเขาเติมตะกร้าแล้ว
อันนี้อะไร
คือทาแล้วแบบฉ่ำเหมือนอีไปฉีดฟิลเลอร์ลิปอันเนี้ยคือแบบลดอายุดีมากชุ่มชื้นดีมากทุกคน
เฮ้ยน่ารักเลยอะ
เอาแบบเอาอีกอ่ะอีลงไปสมมติ2เบอร์แกแบบต้องการแบบ Gen Z สุดๆ
จริงอันนี้คือ Gen Z เขาใช้กันค่ะ ลดอายุ แล้วปากคือใครที่ปากคล้ำตัวนี้ก็คือช่วยนะคะ
อันนี้เด็กอะไร
สีฟ้าสวยมากอันเนี้ยขายดี
โอ้
เธอทาสีแล้ว
เธอทาสีไอออโรรา
ว้าว
ใช่ปะวะ
ใช่
สีม่วงปะสีม่วง
แม่ขอลงให้ครบทุกเบอร์
เอ้ย
ไม่
สีม่วงเมจิกโฮ
ไม่เอา
อ่ะจุ่มจุ่มจุ่มพร้อมกันพร้อมกัน มันมีกิมมิคเฮ้ย secret
อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
เป็นแบบคู่กันด้วย
อันนี้คือแบบสวยมาก
อ่ะมา
เฮ้ยแบ่งกันพ่อเราแบ่งกันแล้ว มาเดี๋ยวแม่ทาให้ครบเลยมันสวยทุกสีเลย02 02สีแดงสีแดงสีแดงอันนี้สีอะไรนะอิฟอุ้ยโคตรสวยเลยของโมเน่เนี้ย
Fifty
เด็ก
Ruby ค่ะจะเป็นแดงสดให้ความมีชีวิตชีวาเฮ้ยเนี่ยสี02สวยมาก
น่าอยู่ไหน เด็กแด ง แดงน่
จริงๆ02จะให้ความชมพูลิ้นกระต่าย
อันนี้ของโมเน่คืน
02จะให้ความชมพูลิ้นกระต่ายนะคะพี่ๆนะ03เลยพี่เมย์จะเป็นม่วงลูกคุณหนู
ไหนอะ03อยู่ไหนอะอยู่นี่ขอบ
ม่วงลูกคุณหนู
ใช่03แบ่งกันเพราะมันเนี่ยให้พี่ๆดูไง
แล้วทาไปมันรู้สึกเย็นปากเลยนะพี่เมย์
ใช่ใช่เหมือนชุ่มชื้นเหมือนแบบว่า
เราไม่เลย
ไม่เป็นไรเธอดูสิ่งเนี้ยทุกคนน่าจะชอบกันเหมือนกันนะไม่ทาต่อนะ
เฮ้ย 03สวยมาก
เธอดูค้อยหนึ่งหนึ่งอะ
เหมือน03จะหมด
ดิน้ำน้ำ
เอานมปะ เอาน้ำค่ะมาดิ
เอาน้ำ เอานมเอานม
03เนี่ยจะเหมาะกับสายปาร์ตี้
เอาน้ำก่อนนม
น้ำ
นะคะทุกคนสายปาร์ตี้นะคะความลูกคุณหนู
เอามาสองอันเลย
อ่าน
เอาทั้งสองอันเลย
ผู้ดี
เอาล้างหลังเลย
ไป 04เลยพี่เมย์04สีน้ำตาลติดแกรม04
สีสองสีน้ำตาลหน่อยนะ
น่าจะอันนี้
ไม่ได้
<laughs> นั้นไป05ก่อนเลย
ขอบคุณครับ อันนี้04
04เป็นความน้ำตาลนะคะ
อุ้ยอันนี้ก็น่าจะขายดีอยู่นะมันเหมือนแบบมีปิดสีปากได้ตัวนี้
ใช่ อันนี้สายฝอค่ะ
ปิดสีปากได้จ้ะ
ใช่
มีความ glossy 05 05สวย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 
05 05จะเป็นสี Y ค่ะ Y มีนะคะมีความแอบแซบ
อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อีฟดูให้นะ
ไม่เอาไม่เอา
อีฟไม่ได้เอาไปอีฟดูเฉยๆ
ดูเฉยๆดูเฉย
แล้วส่งมา03หมดสวยมากเธอปิดสีปากได้นี่
เรียกตัวไปเลย
หนึ่งออกส้มออกชมพูออกแดงอันนี้ออกน้ำตาล ตึ้ง
05ไปไหนนะบิ๊กหาหน่อยอันนี้06ไปก่อน06
อยู่แถวนั้นแหละไม่มี
มา พี่ๆนะพี่ๆกดได้เลยตัวนี้มันมีกิมมิคอันนี้06ค่ะ
ไม่เป็นไร 06 ไปเลย
อันนี้ไม่ได้
06 06ก็สวย06จะเป็นความไอซ์ออโรราอันนี้จะ
อันนี้ไม่ได้
070 มโนเอาเองแล้วกัน
กดไปก่อน
05 หมดเอาเร็วแกเขาให้โปรมาเลย1แถม 1แล้วอันไหนได้อันไหนได
อันนี้ไม่ได้
มันส้วยทุกสีอะพี่ลงทุกสีได้นะจริงๆกดไปก่อนเดี๋ยวเอาไปทาก็สวยเองกดไปก่อนได้สวยทุกสีโมเน่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ปัดไปก่อน
ปัดไปก่อนเดี๋ยวก็สวยเองทาไปก่อน
อันไหนได้ทุกคนได้สวอตได้4สี
05ยังไม่แกะ
หายอยู่ไหนมาดิ
ขอบคุณจ้าบมาได้นี้แม่รีวิวแกได้ทุกอัน ได้ดีทุกอันได้ดีทุกอัน
จริง
ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณนะ
06อันนี้06 Ice Aurora หนูพูดได้ไหม Ice Aurora
แป๊บนึงกินนมก่อน
เอา
ไม่เป็นไร
เช็ดให้เช็ดให้เช็ดได้เลอะเช็ด เน่หยุด <laughs> คือคอมเมนต์แบบตอนเนี้ยอีฟอ่านไม่ทันแล้วอีฟแยกประสาทไม่ถูกอ่ะพี่ มา โอ้โหทันใครทันบ้าง
ขอนี้หน่อยนะขอลองอันนี้05เอา 05ก่อน
โอ้ตะกร้าฮอตแล้วพี่เมย์เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยลูกค้ากดกันแล้ว
โอ้โหอันนี้จะมีความแบบว่า
ปรับค่า pH
ปรับคัด จะแบบเดี๋ยวปรับเข้าสีแบบใสๆเลยใครอยากได้ใสๆอยากได้ความฉ่ำวาวกูลงอีก
มันเย็นๆน่ะทุกคนมันสบายปากมากคือทาตอนนอนตื่นมาปากฟูหรือว่าจะทาทับกับสีปากที่เราทาแมทอยู่แล้วมันก็จะยิ่งทำให้ปากเราแบบดูวาวโกลสวยฉ่ำนะคะ อุ้ยแต่ 03 เสียดายมากเลยเนาะหมดแล้ว
ชักชัก ชึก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 
นะอีว่าจะไปกด เฮ้ยเขาเติมแล้ว
ชึกชึก ชึก
03เติมแล้วพี่03 เติมแล้ว
อย่าแกล้งฉัน
พี่เมย์ทา03อีก 03เติมแล้วตัวนี้มาแรง
มา 03เติมแล้วมาเดี๋ยวฉันลบก่อน
03สวยมากมาแรงมากพี่ๆรีบกด
เธอดูนะเธอดูนะ03นี่นะมันจะแบบติดแดงติดม่วงสวยมาก
มันได้ อันนี้
ใช่ไม่ได้ชอบอันนี้
ใช่
03ใช่ปะ
มันจะเป็นสีม่วงลูกคุณหนูค่ะพี่ๆคือกบปากค้ำสวยมากแล้วปากคือผ่องออกมาเลยทำให้หน้าผ่องด้วยนะคะกับตัว03ตอนนี้เติมให้แล้วนะคะพี่ๆรีบกดค่ะ03สวยมากถูกตาต้องใจนะคะพี่ๆนะ
เจ็บเจ็บ
อ้าวหมดแล้ว หมดกลางอากาศอีกแล้วเหรอ
อะไรวะ เติม 3แท่งหรือไงวะ
ไม่มันไม่หมดเว้ย คือเราจะเห็นหมดตอนนี้ที่หมดจริงๆคือเบอร์5เบอร์เดียว
โอ้ลูก
มันได้วัดแก้ว
แต่เบอร์คือเขาจะให้เลือกสมมติว่าเลือกเบอร์1ไปแล้วอ่ะคุณจะเลือกเบอร์ 1มันจะเลือกซ้ำ
จะเลือกซ้ำไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้
ไอ้แม่ด
พี่ ต้องเลือกอย่างละสีนะ เลือกซ้ำไม่ได้นะถ้างั้น
สวยอ่ะเฮ้ยโมเน่เดี๋ยวโมเน่ชอบกล่องนี้แน่
รับรับ
ฮะ
รับ
คือมาเป็น gift set แบบเนี้ย
อ๋อลบสวอตลบสวอตพ่อลบสวอต
ลบสวอตก่อน
เพื่อเดี๋ยวสวอตใหม่
ถ้าปากค้ำพี่เมย์แนะนำเบอร์ไหน ถ้าปากค้ำ
จริงๆอ่ะรู้สึกว่าตั้งแต่เบอร์3เป็น3เนี่ย3 4เนี่ย ยังลงไม่ได้เลยเบอร์5เอา
ไม่ได้
มึงช่วยดูรีวิวกันเองได้ไหมมันไม่ได้
ลูกค้าโปรดเห็นใจนะคะ
อันนี้ไม่ได้
ลูกค้าลอง 03 เลย
แล้วอันไหนได้ล่ะเขาจะซื้อมันโปรมันแรง เขาเท่าไหร่เนี่ยราคา
1 แถม 199
1 แถม 1อันละ100
ถูกมาก
ไม่แนะนำให้เอาตัวเบอร์6ไป1หรือว่า1 2
มา
นึกออกไปเอาเบอร์ใสๆไป1อะที่ออกสีทิ้ง stain ตรงเนี้ยแล้วก็ไปเอาเบอร์ปิดสีปากเช่นเบอร์4อะไรอย่างเงี้ยไป อย่างเงี้ย
มันน่าจะมันนี้นี่มันบิ๊กดับอันนี้
มาดิ
อีด้ามันนี้
พี่พี่ชอบอันไหนพี่พี่ชอบอันไหน
บีดับมันนี้
หนูชอบอันไหนจ๊ะ ชอบสีอะไรหนูชอบสีอะไร
ดับเดี๋ยวนี้
09 ก่อน
สีอะไรสี
ดับเล็บดูหน่อย
โอ้อีฟไม่มีเลย นี่เธอดูนะสวยมากเลยอันนี้มันสวย
มันไม่รู้
มันพี่แม็กมันกดตรง
ไม่รู้ มัน
สวยมากเลยเธอ
ไม่รู้
สวยมากเลยทุกคนสีอะ
ไหว
มันจะให้เลือก อันแรกกับอันแถม
จะได้ขายไหมวะ
สมมติว่า
เธอถ้าไม่ซื้อเธอพลาดนะ 1 แถม 1นะ
ถ้าเราไม่เลือกอะไรเลยมัน แค่กดเบอร์5ไม่ได้
1 แถม 1 ตัวลิปเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะตัวนี้ความ glass ความแบบปากอวบอิ่มใครปากเป็นร่อง
สมมติว่าเลือกเบอร์1 แล้วเราจะเลือกเบอร์1 ไม่ได้ เราเลือกเบอร์
ลองกดให้หนูดูหน่อยหนูจะลอง
อยากปากฟูเหมือนฉีดฟิลเลอร์ไปเลยนะคะตัวนี้
ก็ไม่กดแล้ว
อ๋อ โอเค
เบอร์อะไร
ลูกค้าอยากได้เบอร์ไหนลูกค้ากดเลยนะคะถ้าสมมติลูกค้า
นี่ไงปากอวบอิ่มนะคะตัวนี้ชื่อแบรนด์อะไรนะ
มีลีน
มีลีนปากอวบอิ่มปากฉ่ำวาวนะคะ
นะคะ
อัน
ปากฉ่ำวาวปากอวบอิ่มนะคะทุกคนปิดสีปากได้ด้วยนะคะเปลี่ยนตามแค่
นี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
pH นะคะ สีสวยมากมีทั้งหมดกี่เบอร์7
มาอันนี้
9
9เบอร์ค่ะ9เบอร์ ลูกค้ากดได้เลยนะคะสมมติเลือกเบอร์1กับเบอร์3ลูกค้าก็กดเบอร์1แล้วเบอร์3แล้วก็ใส่ตะกร้ายืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะ ฉ่ำมากคือตัวเนี้ยเขาจะไม่ทิ้ง stain นะคะพี่ๆเขาจะเน้นบำรุงนะคะแต่ว่าสีชัดสวยนะคะทาแล้วปากฉ่ำปากโกลปากวาว
แม่ชอบวันนี้มากสวยมาก 407
อันนี้ไม่ได้
07 01สวยมาก009 0
ไม่เอา
แบ่งกันลูก
ไม่แบ่งได้ไม่แบ่งได้
044 002 เพราะสวยมากสวยมากสวยมาก
สวยจนโมเน่ไม่ได้แล้วอ่ะ
โมเน่คีฉิดโมเน่คีเนียน
อีฟทำให้มา
เธอดูมันจะเป็นแบบนี้ใครอยากได้สีปากปิดสีปากไปเบอร์3
ถูก3ก็ได้นะคะแล้วก็ตัว
หนูชอบเหรอ
น้ำตาล04ก็ได้ใครปากค้ำ
หนูชอบเหรอ
ไม่ได้
อีฟใส่ให้อีฟใส่ให้เพิ่มกิมมิค
อ๋อจะได้เป็นห่วงห่วงเหรอ
อีฟเพิ่มกิมมิคให้มันคือมันดังเพราะว่าเนี่ยแหละมันจุ่มได้
ต้องมีอ่ะดูดิ อยู่ๆก็แบบปาก
จริงมันน่ารักมากพกไปโรงเรียนก็ได้พี่เมย์น่ารักดูดิ
อยู่ๆก็ปากแบบฉ่ำอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
ดูนี่ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้ถืออย่างนี้อีฟ
ส่งมาสองชุด
ก็บอกว่าไม่ส่งก็ส่งมาส่งอ่ะแล้วเธอส่งมาอันเดียวแล้วเธอก็รู้อยู่ว่าลูกฉันชอบลิฟ
ทำให้
แล้วมันจะไปได้อะไรล่ะเธอส่งมาชุดเนี่ย
น่ารักไหม เนี่ยคือพกไปโรงเรียนเลย
สภาพแล้วบอกอีกว่าสวอตทุกสี
มันไม่มีลูกตาตาด้วยนะ
ใช่มันได้มีตุ๊กตาด้วยนะอีทำให้อยู่นะ
อันนี้
ใช่อันนี้คือเหมาะมากกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนาะแบบทาไปน่ารักน่ารักแกจริงๆแล้วมีความกิมมิคจุ่มๆด้วย
จ
เวลาถือก็ถือเอ้ย
อ่ะทำดิทำไหมไอพ่อทำให้ดิ
อะโมเน่ใช้ทุกวันไหน
secret หรือเปล่า
รอเอาดี
อันเนี้ย secret หรือเปล่าพี่บิ๊กดูซิอันเนี้ย
ฉันจะเช็คได้ไงวะ
เฮ้ยน่ารักมาก
เออ
ไม่ดูในรีวิวไงเขามี secret ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักตะมูตะมีอ่ะ
นี่ นี่อย่างนี้
เฮ้ยช่วยพิมพ์มาหน่อยนี่ secret ปะ <laughs> พี่มันสนุกอ่ะซื้อไปเถอะหมด airtime แล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะ
ซีโมเน่ชอบมันไหน เอางี้โมเน่ให้แม่ไหนโมเน่ให้แม่ไหน เอานี่แม่นี้อ่ะแม่ขอนะ
อะโมเน่ใช้ทุกวันน่ะ
โมเน่ใช้ทุกวันให้แม่หน่อยนะ
โอ้ยพี่ตอนนี้คือตะกร้าแบบแตกแตนมาก
แม่จะทาปากแม่เพิ่มแม่จะเพิ่มแม่จะเพิ่ม
ซื้อ 1แถม 199 บาทนะคะตกแท่งละ100แม่เอาไปเหอะจริงๆแล้วคือใช้ได้หมดใช้ได้ทุกโอกาส
ไม่ได้
อันนี้คือ
อืม
อ่ะ
หัวมันใหญ่มากอะ
อีฟทำให้อีฟปิดให้ไหม
แล้ว
ฉ่ำไม่ไหวแบบไม่เหนียวไม่หนักปาก
เอามาอีฟปิดให้
อืม
โอเคนะไอ้อ้วน
น่ารักมาก
อันนี้ไม่ได้
เอ้ยไม่เอาแล้วโอ้ย
หมดเวลาแล้วเว้ย
เออ
เปลี่ยนแล้วเขาจะ
ไม่ได้ไม่ได้
แม่งไม่ได้เลยส่งมาอันเดียว
เปลี่ยน สินค้าแล้ว
อันนี้ไม่ได้
ให้ใส่ให้ไหมถ้าใส่ให้ต้องได้นะได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวจบ
เป็นอะไรอีกอะเพจมีปัญหาเหรอ
ได้ ได้ ได้
ได้ใช่โมเน่น่าร
ฮะ
กำลังัถาม
ก
แม่
มันคือเข้าวินอะไรไม่รู้อะ
แบ่งกัน แม่เด็กแม่วันไหน
เขาจะลงตะกร้าแล้วลูก <laughs> ลุงจะได้
แม่วันไหน
แม่ไม่ชอบสีนี้แม่ไม่ชอบสี01มันจะมีความลิ้นกระต่ายของเมลินเนาะ
มิลิน
มิลีนมิลีนนี่มีจุ่มให้ด้วยไม่ชอบนี่ดูนะลิ้นกระต่ายยังไงทุกคนดู ทุกคนดู นี่แล้วมีความอย่างเงี้ย
มันน่ารักอะทาแล้วมันน่ารักกุ๊กกิ๊กอะ
อย่างเงี้ยฉ่ำฉ่ำไม่หนักปากเพิ่มความชุ่มชื้นเติมร่องปาก ตึง
เนี่ยจีจีแล้วแบบเป็นพวงกุญแจได้ด้วยน่ารักอยากทาตอนไหนก็ยกขึ้นมาทา
ชอบแล้วลูกจะชอบแล้วทั้งกล่องเนี้ย
เอาไปเรียนได้ถ้าครูไม่ยึด
เออ
มาอีกก็ได้นะต่อคิวใหม่ <laughs> อีกรอบหนึ่ง
อืม
<laughs> มาอีกรอบหนึ่งนะคะ
นี่ขวดเดียว
ตัวนี้เลย
04หน่อย04มาอีกให้อีกรอบนึง
อยู่ไหน
เพราะว่า04 04นี่04มันจะปิดสีปากได้นิดนึงด้วยนะเมื่อกี้
ใช่อันนี้เป็นความน้ำตาลติดแกรม
เนี่ยเธอดูดิแล้วเธอจะได้ความฉ่ำวาวแบบฝอๆหน่อย
โมเน่เช็ดทิชชู่สิลูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยเธอดูเห็นปะปิดสีปากได้
ใส่ให้ เอาไหมทำให้
เออ 01กับ04เขาขายดีอยู่แล้ว
น่ารักมากสีน่ารักอะจริงๆ
1แถม 1ถูกต้อง
แม่นี่ไม่ได้
ยังไม่ได้อีกเหรอ ยังไม่ได้อีกเหรอ
รีบใส่ให้เนี่ยอะ
อันนี้ไม่ได้
เออไม่เอาไม่เอาแล้ว
แม่ดื้อ
พี่ แม่เนี่ยนะดื้อ แม่เนี่ยนะ
พี่ๆกดได้เลยนะคะรับออเดอร์ได้เลยนะคะพี่ๆนะใครต้องการ lip oil นะคะที่ทำให้ปากฉ่ำปากวาวพร้อมบำรุงนะคะพี่ๆกดรับได้เลยโปรตะกร้า1แถม1นะคะตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยจ้า
เออไม่เอาไม่เอา อะ แม่กับโมเน่ใครดื้อ
แม่ดื้อ
แล้วนะแม่พาหนูตามใจหนูไปไหนไปดูอะไรมาที่ว่ายน้ำอะ วันนี้พ่อพาไปตามใจไปไหนมาหนูขอไปดูสัตว์น้ำใช่ไหม หนูไปดูสัตว์น้ำมาอุ้ย
เก็บเลยจ้ะ เก็บเลยจ้ะ
เราเพิ่มการจำกัดของเพจคุณ
โมเน่ซื้อนะคะจบโมเน่ซื้อนะคะไม่ดีจริงโมเน่ไม่เอานะคะจริงๆคือแพ็กเกจถูกตาต้องใจหลานมากตอนนี้ เดี๋ยวพ
จบนะ
รุ่งนี้คือจะพกติดกระเป๋าไปเลย
เป็น เอาอื้อโอเคอื้อไปอื้อแล้วอื้อแต่ว่าเอาลิป
เอาไปเอาด้วย
ชอบจริงขอบคุณนะที่ส่งมา ไปก่อนนะ
03 เลย03ลงได้เลยค่ะมาแรงมาก03
เออแต่ว่าคือปวดอื้อแล้วไม่มีคนสักกี่คนเธอดู เอาแล้วแต่ลูก แล้วแต่ลูกฮอตไม่ไหว 700 640ซื้อได้เลย1แถม1อุ้ยแม่อยากได้แพ็กเกจจังขอ2อันได้ปะ
กดเลือกสีได้เลย
ไม่ได้
ยังอีก
กล่องได้ไหมเอากล่อง
ขอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ นี่ วันนี้1แถม1มีลีน1แถม1อ่านรีวิวก่อนได้อ่านรีวิวเสร็จเข้ามารับโปรเพราะยังไลฟ์อยู่นะคะตัวนี้นะคะก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มความฉ่ำวาวนะคะปริมาณ4กรัม ใครชอบแบบอยากจะให้ปากดูแบบว่าฟูดูแน่นดูอิ่มนะคะก็ไปเลือกสีได้ตามต้องการมี9เบอร์9สี แต่โป้ง
ซื้อเสร็จยัง
เสร็จแล้วบอกไม่เป็นไร
ถือลิปไปอื้อด้วยค่ะ
ถือลิป
แม่
แต่โป้ง
แบรนด์มิลีนนะคะมิลีนนะคะตัวนี้เป็น lip oil แบบจุ่มนะคะพี่ๆเป็น lip oil พร้อมบำรุงนะคะ
ได้เพราะหนูทำงานเยอะหนูจะต้องอื้อก่อนเพราะหนูเพิ่งกินมาเยอะไงอื้อเสร็จหนูก็บอกแม่ ใช่แม่เข้าใจ แล้วไม่เก็บไว้โมเน่ได้ค่ะไม่เป็นไรมันเก็บได้แม่ทำให้เยอะๆเลย อ่ะนี่ไงอ่ะแล้วหนูเก็บใหม่เวลาหนูถือหนังสือยังไงรู้ไหมถืออย่างนี้ ถ้าหนูถือมันจะตกถืออย่างนี้ ใช่อันนี้ค่ะ เออที่แม่สอนไงใช่ก็ไม่ตกไม่ตกแล้ว ใช่ อ๋อถือให้ถูกใช่แม่เก่งปะ ใช่
โมเน่ชอบมาก
ภูมิใจ
โมเน่ชอบมากพี่
น่าจะรีวิวสุดท้าย
คืออีมาเตรียมมาแบบสีแน่นมากอะ
ไออีบอกว่าพี่เมย์ต้องสวอตนะแบบนี้
ไม่ครบสักสี ลูก
ไอ้ไปขอไปพับขอไปมาร์กหน้าได้ปะ
ค้ามาใหม่นะรอบหน้า
ขอไปมาร์กหน้าได้ปะ
อันนี้คือมาร์คใต้ตา
มาร์กตามาร์กตาได้ปะทุกคนมาร์กตาได้ปะไม่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิต
พี่บิ๊กมามาร์กเลย
มา
อันเนี้ย
เดี๋ยวให้โมเน่อื้อก่อนอื้อเข้าเสาไปละมาร์กตาเพิ่งเห็นครั้งแรกใน